เอาฟังลำจากอันหมอลำพิเศษจ้า
กินไปน้ำกินไปน้ำ
ลบออกเลย
มวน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 จ้า
ลบออกแล้วบ่ลบออกแล้วบ่
เดี๋ยวไปลบ เต้นละฟังจ้า
10 นิ้วยอมือนอม ประนมกลอนมาอ้อนเอว
เพื่อนและจริง
ผู้ฟังเอ้ยก่อนสิเผยปองเอว แนวลำร้องบ่คองหู ขออภัยคุณแม่ตูขออภัยคุณพ่อตูก่อนสิกล่าวคำแถลง
อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก
นักแสดงคือฉันได้กลั่นมาเป็นคำอ่อน เพียงคำก่อนนำมาเว้า อย่าเดาไปดอกลายตัง โอ้ยน้อแม่หากเป็นเพียงตัวอย่างความรู้สึกบางเล็กน้อย มาอ่อยเว้า ให้ทานฟัง
ขออภัย
เอาไม่อีกเอา
เจ้าก็บอกให้ได้
โอ้ย
เอาขอยก็บอกก่อนเลยขอ
หมอลำลืมข้าวจ้า
บ่แม่นบ่แม่นเจ้า
พี่น้องหมอลำก็ลืมข้าวเนาะ
เออเจ้าต่อให้ข่อยได้อันต่อ
ขอ
เออขึ้นนะเออนั่นล่ะ
เอาขอยก็วางสั่นเดี๋ยวเราเดี๋ยวหาเจ้าขึ้นมาต่อสั่น
ตอนไหนมันคลิปมันสิไปล่ะ
หมอลำก็ลืมข้าว
ขออภัยพวกพ่อแม่ผู้มีใจต่อตั้ง
ผู้มีใจต่อตั้งอยากฟัง
อยากฟังภาคเป็นคต
ซ้อมหมอลำไปนำเนาะจ้าพี่น้องเนาะ
ิ
ซ้อมไปนำจ้า
ขออโหสิกรรม บัดหาล้ำมันเครื่องหูทานผู้ฟังอย่าสั่งน้อง
บาง
บางคนมองหมอลำนี้บ่มีศักดิ์บ่มีสี
เอาให้จบเด้อ
หากเพียวเอินขึ้นมา ด่า จากผู้ตีผู้ขามันหลายล้นแต่พบพาน
ไป
ไปลำบางหมู่บ้านจนอกสั่นขวัญหาย
จ้ะ
จากสิลำน้ำใจผู้จังได้ ให้คนยอง แนวมองไปทางใต้ ร้อยคนร้อยดวงใจไปคนกำดอกคน เยี่ยง
โอ้ยหัวคิดคนมาคน
หัวคิดคนเนาะคุณแม่คิดไปคนละด้านต้องการหยังก็อยากได้ คือดามดังใจ บางคนขอฟังเพลงร้องให้ยังบ่ได้เอิ้นมาดาพาใจเจ็บ
จ้ะ
จากความเหน็บความในเอิ้นใส่ หมอลำนี้ พวกตายายอยู่ทางพี่ อยากฟังก่อนดอกฮอนเรื่อง โอ้ยแม่สิฟังก่อนต่อเรื่อง อย่ามัวห้องตั้งแต่เพลง
ส่วน
ส่วนหมอลำก็หากเล็ง อยากให้ถูกทุกดวงจิต อานิจจาน้อชีวิต ครอบทุกข์จนจังทนกลั้น
จัก
จักสิหันไปลำไห้ นำความไห้จังสิแม่น
บาง
บางวันอุกอังแขน อยากโตนหานแลนหนี
ใจ
ใจนุ่งห่วงน้องพี่ ผู้มีเมตตาจิต ผู้เพิ่นมาเป็นมิตรหากจริงก็มีพร้อม ผู้เพิ่นนำมาล้อม ไปลำใสกะนำซ้อม เห็นหน้าแล้วกะใจซื่น ผู้ฟังเอ้ยบางคืนลำแบบขมขื่น ฝืนความเจ็บปวดร้าว ทำที่หาวซื่นบาน
พอแล้วลูก บางวัน
บางวันน้อพ่ออยากขึ้นสู่บ้า
หันหน้ามาหากล้องในหมอลำ
นหนีห่างลาวงการ มาสงสารทีมงานลูกวงอาศัยสน จำต้องทนเจ็บไว้ นี่คือความในใจ หมอลำได้ฝากพ่อแม่
โปรด
โปรดรู้ตนหมอลำแน่
กราบ
กราบขอวอนกราบขอวอนพวกน้องพี่ หมอลำนี้ กะแม่นคน เอ้ย
แต่ที่มือพอแล้วนะ
ผู้ฟัง เอ
เปรียบบ่แม่นหมอลำ
้
โอ้ยอันซ่อนหมอลำเนาะค่ะพี่น้องม่วนมาจ้า
เปรียบ บ่แม่นหมอลำนะ
โอ้จบแล้
ไปสามเที่ยก็สิบ่เป็น
สุดยอดเลย
ว
หมอลำ
สุดยอดเลย
ว้ายสามติ๊กสามติ๊ก
สวัสดีจ้า
ไปสามเที่ยก็สิบ่เป็นหมอลำ
เอาอีก
แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่
นั่นทักบ่ลูกพี่บัด
น่าก้าวถึงน้องนางลาสาวนวลตาเอ้ยผู้ใหญ่
เข็มสิถึกมือได้ลูกเข็มสิถึกมือ
เดี๋ยวนี้คือปลายไผ่มันนักเกี่ยวเดียวฟ้า
อ่ะ
ยามลมตอง
อ่ะ
ได้แต่กล้วย
สิได้เก็บดอกรักมาอีกเลย
เออเออเออลูกแฟน
แม่เอ้ยแม่
เอามาเขียนมันกันที่นั่งกัน
ละมันหักอาดาดสวยไกวตัวต้นกล้วยกองบ่ถึงหวี บ่เคยมีแนวตอมก้อมแต่หมอนได้นอนลา เป็นสาวมา เป็นสาวมาบ่ใจซ่านพงมาจันบ่พลอยดังเดี๋ยวนี้ตัวของนางมีแต่อ่องต้องเยี่ยมบ่มีเมียงเก่าสานิมเอ้ย
บ่เอาลูกบ่เอา บ่เอาลูก
ลามันกองต้องนิ่มเนื้อดังบางเฮาเต็ม น้องยังคือเกลือเค็มบ่เจ้าจางยังเค็ม ก่อน ละแม่เอ้ยแม่ มอนบ่ทันได้เห็นหมอนในนอนสองตุ้มผ้าห่ม เดี๋ยวนี้หนาวหัวลม เฮมันตาพัดจนจนเอ้ยเฮนอนสุน แม่นเปียวใจ ได้นอนสุน แม่นเปียวใจ โอ้ได้นอน นอ โอ้ยลานา มาล่ำก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า มาล่ำพิเศษมาล่ำมาริวันกำลังเฮ็ดผ้าขวัญนี่จ้ามาล่ำสมุนมาไล่กับมาเกี่ยมน้ำเนาะจ้าพี่น้องเนาะ
โอ้ย
มื้ออื่นก็เป็นมื้องาน
กำลังหิวข้าว
มาล่ำก็สิหิวข้าวแล้วจ้าพี่น้อง
มีแต่หลง
มาล่ำหิวข้าวแล้วลงก่อนล่ำ
นี่เขานั่งกิน
โอ้ยมีแต่หลง
บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังเดี๋ยวนี่คือการซ้อมเนาะจ้า
แล้ว นี่ว่า
อย่าบ่เป็นหมอลำยังวะ
พี่น้องเนาะ นี่คือการซ้อมค่ะซ้อมไว้
หมอลำนี่กะแม่นโค
นั่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณในการรับชมขอบคุณหลายๆกำลังจะเข้าพักควรค่ะพี่น้อง
หนึ่งปลานี่เนี่ยมันขึ้นไป เออข่อยว่าเอามาอยู่ ข่อยเอามาหน่อยๆเอาหนึ่ง
นะ เห็นบ่จ้า
อย่าบ่ได้เป็นหมอลำยังวะ
งามงาม
ยังไม่เสร็จนะคะ
สุดยอดเลยอันนี้ยังบ่แล้วจ้ายังบ่แล้วเนาะกำลัง
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เลย
ยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์จ้าคิดว่าจักหน่อยมาแลงเนาะค่ะเนาะก็สิเสร็จสมบูรณ์ แล้วเรียบร้อยจ้า มันกำลังเข้าพักควรอยู่จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณในการรับชมขอบคุณเด้อจ้า
หนึ่งปลามา
ขอให้ทุกคนรวยๆ
เอาหนึ่งปลามาอยู่หั่น